ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป คลิปที่สองนะครับ หรือว่า อี พี สอง ของ การใช้งานคู่เป็นคู่มือการใช้งานของ G-SHOCK รุ่น GWG หนึ่งพัน นะครับ ที่เราที่ผมค้างไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือวิธีการใช้งาน Altimeter Baronmeter และเข็มทิศนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เข็มทิศก่อนนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือเข็มทิศนะครับ ก็ลอง กดดูนะครับ พอกดเสร็จเนี่ย ตัวเข็มวิเนี่ย มันจะชี้ไปที่ทางทิศเหนือนะครับผม แล้วก็ ตัวดิจิตอลตัวนี้เนี่ยก็จะคือจะบอกองศาว่าอยู่ทิศไหนนะครับ ก็ตอนนี้นี่ก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่ สามร้อยสามสิบห้า องศานะครับ ก็ลองขยับดูนะครับ เห็นไหมครับ มัน ตัวเข็มวิเนี่ยมันก็จะบอกว่าทิศเหนือเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับ ทีนี้ สมมุติว่า เราใช้เข็มทิศไปแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อย ตรงแม่นยำนะครับ ถ้าเกิดอยากจะรีเซ็ตเข็มทิศก็ทำได้นะครับ ก็ดึงเม็ดมะยมนี้ออกมานะครับ อ่า ดึงออกมานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นลูกศรชี้ขึ้นและเลขหนึ่งนะครับ ก็กดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Compass นะครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นคำว่า West นะครับผม และ เป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับ เพียงแค่เราตั้งนาฬิกาเนี่ยให้มัน ตรง alignment เฉยๆนะครับ แค่ตั้งเฉยๆอย่างนี้นะครับ ไม่เอียงนะครับ ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้มันจะเป็นลูกศรชี้ลงแล้วมาที่เลขสองนะครับ แล้วเมื่อกี้มันขึ้นว่า turn หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก็คือหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้นะครับผม นั้นเลขสองจะอยู่ แล้วก็ชี้ไปทางนี้นะครับ แล้วกดปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นคำว่า west อีกทีนะครับ แค่ตั้ง alignment ให้มันตรงแค่นั้นเองนะครับ ไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อ่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันตอบโอเคแล้ว โอเคแล้วก็แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ ก็กดปุ่มนี้ลงนะครับ ก็แปลว่า นี่คือเป็นวิธีการรีเซ็ตเข็มทิศนะครับผม เผื่อว่ามันอาจจะเออเออหน่อยอะไรเงี้ย ก็เรารีเซ็ตได้ อ่ะ ทีนี้ ลองอีกทีนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นวิธีการตั้งเข็มทิศนะครับผม สมมุติว่าเราได้ แผนที่มาเนี่ยแล้วเราอยากจะตั้งเข็มทิศเนี่ยเราแค่ดึงเม็ดมะยมมาแล้วมันจะขึ้น ตัวลูกศรแล้วก็เลขหนึ่งนะครับก็กดไปที่ปุ่มนี้นะครับปุ่มโหมด อันนี้คือดีกรีนะครับเวลาเราหมุนขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า east กี่องศา ในแผนที่เนี่ยมันจะมีบอกนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าใครอยากจะใช้แผนที่หรือไม่อยากใช้ นะครับ ในในคู่มือของเข็มทิศนะครับถ้าเกิดหมุนลงเนี่ยก็จะเป็น W ก็คือตะวันตะวันตกกี่องศานะครับก็หมุนไป ถ้าเกิดเป็นเป็นจุดทศนิยมเนี่ยต้องปัดขึ้นนะครับ อ่ะแค่นี้เอง อันนี้คือวิธีการ เซตนะครับเข็มทิศแต่ว่าตามปกติแล้วเนี่ย ผมก็ไม่เซตนะครับก็จะ calibrate อย่างเดียว นะครับแต่ว่าจะไม่ได้ตั้งแบบเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ จบแล้วนะครับสำหรับเข็มทิศต่อไปเราก็จะไปดู โหมดของ Baronmeter นะครับ หรือว่าการวัดค่าความกดอากาศนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวต้อง ทำให้เข็มเนี่ยมัน หลบไปก่อนเดี๋ยวมันจะมองหน้าจอไม่ชัดนะครับ ก็ความกดอากาศตอนนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า เฮกโตปาสคาลนะครับหน่วยจะอยู่ข้างบนนี้ เอช พี เอ นะครับ แล้วก็ ตัวข้างบนเนี่ยมันก็จะเขียนว่า Baronmeter นะครับ เห็นไหมครับ ตัวตัวดิจิตอลตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นกราฟนะครับกราฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามัน เฉียงขึ้นเนี่ยมันก็แปลว่าอากาศเนี่ยกำลังดีนะครับเป็นการ คาดการณ์ของอากาศนะครับถ้าเกิดว่ามันตรงๆนะครับ ถ้ามันตรงๆเนี่ยมันก็แปลว่า อากาศ ปกตินะครับถ้าเกิดว่ามันทิ่มหัวลงเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าอากาศก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการดูกราฟนะครับสมมุติเราดึง สมมุติเราอยากจะตั้งนะครับเราก็ดึง ดึงเม็ดมะยมออกมาตอนนี้เราก็จะสามารถตั้งได้นะครับว่าเราอยาก จะ วัด ค่าความกดอากาศที่เท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เชื่อใจของ ของนาฬิกาตัวนี้นะครับเราก็หมุนเองได้นะครับ กดโหมดนะครับตรงนี้เราก็จะมา เปลี่ยนแปลง unit นะครับหรือว่าหน่วยของการวัดค่าความกดอากาศนะครับ เอช พี เอ ก็ เฮกโตปาสคาลหมุนขึ้นเนี่ยก็จะเป็น Mercury Inch นะครับ แต่ผมเอา เอช พี เอ และกัน เฮกโตปาสคาล กดปุ่มนี้ทิ้งนะครับ อ่าก็ตอนนี้หมดแล้วที่เป็นการรีเซ็ตของ Baronmeter นะครับ ก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มกลับเข้าไป แค่นี้เอง นะครับ นี่คือการวัดค่า ความกดอากาศนะครับ กดโหมดอีกทีนะครับ เป็นอุณหภูมินะครับ ก็ตัวเลขก็บอกแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะ เปลี่ยนหน่วยเป็นฟาเรนไฮต์ก็ได้นะครับ ก็ดึงแม่มะยมออกมา แล้วกดโหมด นะครับ มันก็จะ ขึ้นเป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์โดยการเราหมุนตัวนี้เอานะครับ ที่เม็ดมะยม แต่ผมเอาเซลเซียสนะครับ แค่นี้เอง หรือว่าเราอยากจะตั้งอุณหภูมิของเราเองก็ได้ก็หมุนขึ้นไปหรือหมุนลงแค่นั้นเอง พอเราตั้งเสร็จปุ๊บเรากด กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ อันนี้คือโหมด อุณหภูมินะครับ อ่ะ ต่อไปเราก็จะไปโหมด Altimeter หรือว่า โหมดวัดค่าความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องกดโหมดค้างนะครับ เพื่อไปหน้า home screen นะครับ ปึ๊บ อ่า พอไปหน้า home screen เสร็จปุ๊บ เรากดปุ่มนี้นะครับ Altimeter ปุ่มนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ย ตัวเลขบอกว่า สามสิบเจ็ด เมตร เราอยู่ในระดับที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย อ่า เปลี่ยนละ สามสิบหก เมตรนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเลขตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ ดึงแม่มะยมออกมานะครับ เราก็สามารถหมุนตรงนี้ได้นะครับ อยากจะแบบเป็นแบบแมนนวลก็ทำได้นะครับ ก็คือหมุนขึ้นหมุนลงมันก็จะปรับเองนะครับ แต่ผมเชื่อเชื่อในนาฬิกา G-SHOCK ก็เลย ไม่ไม่เคยอยากจะปรับเองนะครับ กดโหมดนะครับ อ่ะ ตรงนี้เนี่ย interval เนี่ย หมุนขึ้นหมุนลงเนี่ย ก็คือมันเป็นการเก็บข้อมูล นะครับ ของของ อ่า ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ว่าจะเก็บทุกๆ ห้า วินาทีหรือว่า สอง นาทีนะครับ ผมเอาทุก ห้า วินาทีแล้วกันเนาะ กดโหมดอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ diff difference นะครับ ก็คือ สมมุติเราเดิน ขึ้นที่สูงเนี่ย นะครับ หรือว่าเดินปีนเขาเนี่ย เราอยากจะ ให้มัน เก็บที่ ร้อย เมตร หรือว่า พัน เมตรนะครับ ถ้าเกิดใครเดินที่สูงๆเนี่ยก็อาจจะ พัน เมตร ถ้าเกิดใครที่แบบ ไม่ได้เดินสูงมากเนี่ยก็เอาแค่หลักร้อยเมตรก็พอนะครับ คือถ้าเกิดพันเมตรเนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบ พวก อะไรภูเขาที่สูงๆมากๆเนาะ อันนี้หน่วยมันก็จะเก็บทีละพันเมตรกับทีละร้อยเมตรนะครับ กดโหมดอีกทีหนึ่งนะครับ unit ก็จะเอาเป็นเมตรหรือเป็นฟุตก็ได้นะครับ กดโหมดอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วนี่คือการตั้งค่าของ altimeter นะครับ เพราะถ้าเกิดเสร็จแล้วเรากด โอเค กดแม่มยมลงไป แค่นั้นเอง นะครับ ทีนี้สมมุติว่า เราเดินเดินไปนะครับ เดินไต่เขาไปเนี่ยเราอยากจะ save memory ทำยังไงก็กดปุ่ม Altimeter ค้างไว้นะครับ มันจะขึ้น อาร์ อี ซี Record มันก็จะไปอยู่ในหน้าโหมดของ Record นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าโหมด Record เป็นยังไง กดโหมดนะครับ ปึ๊บ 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 อาร์ อี ซี นี่คือโหมด Record นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นว่า เวลาที่สี่ทุ่มครึ่งเนี่ย เรา save ที่ สามสิบหก เมตรนะครับ อันนี้คือมันก็จะขึ้น นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูทีละอย่าง อ่ะ มันสามารถ save ได้ทั้งหมด สามสิบ ครั้งนะครับ สามสิบ ครั้ง อันเนี้ย ครั้งที่หนึ่งเนี่ย ก็ เรา save เวลาที่สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ระยะที่ สามสิบหก เมตร จากความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ Compass นะครับ ตัวนี้ก็คือเวลาเราเดิน ขึ้นเขาหรือลงเขานะครับ มันก็สามารถ save ได้นะครับ มันก็จะบอกเราว่า เรา ขึ้นสูงที่สุดเท่าไหร่ ต่ำที่สุดเท่าไหร่ ลองกดเล่นดูนะครับ อันนี้ ไปมินเนี่ยคือต่ำที่สุดนะครับ จากระดับน้ำทะเลก็คือ สามสิบหก เมตร สูงที่สุดถ้าเกิดเราเดินขึ้นไปสูงกว่า สามสิบหก เมตรเนี่ยมันก็จะขึ้นนะ สามสิบแปด เมตรนะครับ อันนี้คือ โหมด Record ของ นาฬิกา G-SHOCK นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเคลียร์ในสิ่งที่เรา record ไว้นะครับ กดปุ่มนี้ นะครับ ค้างไว้ มันจะขึ้นเคลียร์ นะครับ ปึ๊บ อ่ะ พอมันได้ยินเสียงตึ๊กเนี่ย มันก็จะลบ ลบเฉพาะหน้าเดียวนะครับ เฉพาะ หน้าที่เราอยู่ว่าเราอยู่หน้าไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการให้ลบทั้งหมดเนี่ย กดปุ่มนี้ค้างไว้ พอได้ยินเสียงเรากดค้างอยู่นะครับ มันจะขึ้นคำว่า clear all นี่เลย มันก็จะลบทั้งหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย นะครับ อันนี้คือ G-SHOCK Master นะครับ ถ้าเกิดใคร ชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ